แฟชั่นสนามบินลิซ่า วี BTS พัคโบกอม ลัดฟ้าสู่ปารีสร่วมชมโชว์ CELINE ลัดฟ้าสู่กรุงปารีสด้วยลุคสุด cute และหล่อหรูดูมีสไตล์ในแบบของตัวเองไม่ว่าจะเป็นลิซ่าแบล็คพิงค์ วี BTS พัคโบกอม เพื่อร่วมชมโชว์แบรนด์ดังช่วงสุดสัปดาห์นี้ ล่าสุดช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้ง สาม คนมีภาพปรากฏตัวที่สนามบินนานาชาติคิมโพ เพื่อออกเดินทางสู่แดนน้ำหอม และได้รับความสนใจจากสื่อ และแฟนคลับที่ตามไปส่งอย่างล้นหลาม ขณะที่แฟชั่นสนามบินครั้งนี้ก็โดนใจแฟนๆ สุดๆ โดยลิซ่าแบล็คพิงค์ที่โบกไม้โบกมือให้แฟนๆ และสื่ออย่างสดใสมาในเสื้อฮู้ดเอวลอยสีเทาจับคู่กางเกงขายาวสีดำ ขณะที่ วี BTS จับเสื้อนอกผ้าพลิ้วพิมพ์ลายเสือดาวกับกางเกงขากระดิ่ง และรองเท้าสีดำ ส่งให้ตัวเสื้อดูโดดเด่นเป็นอย่างมากทางด้านพัคโบกอมจับคู่แจ็คเก็ต iconic ของ CELINE กับเสื้อยืดสีขาวพิมพ์ชื่อแบรนด์ กางเกงยีนสีอ่อนและรองเท้าผ้าใบสีขาว เรียกว่าแต่ละคนเรียบหรูดูดีเด่นมีสไตล์เป็นอย่างมาก ส่งให้แฮชแท็กเกี่ยวกับลิซ่าแบล็คพิงค์ วี BTS พัคโบกอม ครองเทรนด์ทวิตเตอร์รวมทั้งแฮชแท็กและคีย์เวิร์ดที่แฟนๆ ขอให้ทั้งหมดเดินทางโดยปลอดภัย สำหรับแฟชั่นโชว์เปิดคอลเลกชันเสื้อผ้าบุรุษฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน สองพันยี่สิบสาม ของแบรนด์ CELINE ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ข่าวระบุว่าจะเป็นโชว์ finale หรือโชว์ปิดงานสัปดาห์แฟชั่น Men's Paris Fashion Week โดยมีกำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น ตามเวลาท้องถิ่น ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ